หมูหมูหมู ไม่มีเนื้อค่ะ ซอสอะไรสักอย่าง ตักแค่นั้นเหรอพี่สุ
ลองชิม
ตักลองชิมตักแบบลองชิม โอเค ค่ะระวังเผ็ดนะคะ เอามาเยอะเอามาเยอะ
ได้ขนาดนี้เลยเหรอถุงนั้น
ค่ะเยอะจัดเลยค่ะระวังเผ็ดต้องขอช้อนกลางไหมคะ ค่ะค่ะ ระวังเผ็ดนะคะ ค่ะ
ไม่เหลือไม่เหลือไม่เหลือ
โอเคโอเคโอ้ยขอบคุณมากเลยฟังแล้วชื่นใจนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดทานได้เลยค่ะค่ะ อาม่าทำมาฝาก ไม่ได้ขายค่ะ
หนูบอกพี่แล้วให้พี่ส่งไปรษณีย์ดีกว่าไหม
มีแต่ทำแจกค่ะ นี่คือที่เดินผ่านมาหลายร้านนะคะ ชุดนี้ก็สวยงามนะคะแล้วแต่คนชอบนะคะ
เราก็เดินน้ำไว้ที่รถ